สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย แต่ก่อนที่จะรับฟังเนื้อหาในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังที่รู้สึกว่ามีอาการปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรม แอดขอแนะนำตัวช่วยสมุนไพรน้ำมันฟางเซียนที่เพียงแค่ฉีดพ่นโดยไม่ต้องนวดก็สามารถบรรเทาอาการได้แล้วครับ เพื่อที่ระหว่างฟังจะได้สบายเนื้อสบายตัวและทำให้มีความสุขมากขึ้นในการฟัง เราไปฟังเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องยัยตัวร้ายข้ามมิติ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด สสางสวนผัก เซี่ยเจ๋อมองไปที่ปฏิกิริยาของเฉียวเหมยและรู้สึกทั้งโกรธและทำอะไรไม่ถูกเขาเอื้อมมือไปจับศีรษะเฉียวเหมยแล้วพูดว่าคุณยังตั้งครรภ์อยู่ทำตัวดีๆแล้วไปนอนซะ เฉียวเหมยหัวเราะเบาๆในอ้อมแขนของเซี่ยเจ๋อผ่านไปสักพักแล้วทั้งสองก็ค่อยๆหลับไป ที่อีกด้านหนึ่งของเมืองเซี่ยเหอและเซี่ยฟางกลับไปที่บ้านพักของครอบครัวเซี่ยทันทีที่พวกเขาเข้าไปพวกเขาเห็นกงลี่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นพร้อมกับอาหารมากมายบนโต๊ะกาแฟ สวีหรานซึ่งนั่งอยู่ด้านข้างสีหน้าดูจืดเจือนมากตลอดช่วงบ่ายมีเพียงเธอกงลี่และผู้ช่วยที่บ้านเท่านั้นนอกจากความจริงที่ว่ากงลี่เรียกหาเธอว่าคุณป้าแล้วกงลี่ยังขออาหารและเครื่องดื่มจากเธออีกด้วย หากสิ่งที่พวกเขาเสนอให้กงหลี่ไม่อร่อยพอพวกเขาจะต้องออกไปซื้ออย่างอื่นมิฉะนั้นเธอจะบอกว่าพวกเขาปฏิบัติต่อแขกอย่างไม่ดีและต้องการออกไปป่าวประกาศว่าครอบครัวเซี่ยละเลยแขกของพวกเขาอย่างไร นี่คือวิธีที่เธอจัดการจับสวีหรานไว้ใต้นิ้วหัวแม่มือของเธอเนื่องจากสวีหรานเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องชื่อเสียงมากที่สุด เมื่อเห็นสวีหรานซี่เซียวเซี่ยเหอก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดอย่างไม่พอใจว่าฉันจะไปตอนนี้ฉันจะพาเธอไปด้วย ทันทีที่เซี่ยเหอพูดจบเธอก็เดินไปข้างหน้าเพื่อคว้ากงลี่อย่างไรก็ตามกงลี่สะบัดมือของเซี่ยเหอออกแล้วพูดว่าคุณจะพาฉันไปไหน เธอไม่อยากไปที่อื่นเธอไม่รู้ว่าที่อยู่อาศัยของครอบครัวเซี่ยนั้นสะดวกสบายมากมันเป็นบ้านหลังใหญ่มากและมีคนรับใช้คอยช่วยเหลือเธอสามารถมีอะไรก็ได้ที่เธอต้องการ ดังนั้นเธอจึงไม่อยากไปที่อื่น นี่คือบ้านของปู่ของฉันคุณคิดว่าคุณสามารถอยู่บ้านปู่ของฉันได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการหรือไงรีบตามฉันมาเดี๋ยวนี้เลยเซี่ยเหอพูดขณะที่เธอยืนอยู่ที่ประตูและจ้องไปที่กงลี่ ฉันไม่ไปถ้าเธออยากไปเธอก็ไปคนเดียวกงลี่เพิกเฉยต่อเซี่ยเหอและนั่งบนโซฟาเพื่อกินดื่มและดูโทรทัศน์ต่อไป เซี่ยเหอโกรธมากจนเธอกำหมัดแน่นและพูดอย่างเย็นชาว่าเธอจะไปไหมถ้าเธอไม่ออกไปฉันจะบอกให้พี่ชายของเธอมาเอากลับ เซี่ยเหอไม่ต้องการที่จะทำให้ตระกูลกงโกรธและไม่ได้ทะเลาะกับพวกเขาคนใดมานานแล้ว เธอยังคงรักษาทัศนคติที่ดีต่อหน้าพวกเขา กงลี่ยังสามารถบอกได้ว่าเซี่ยเหอได้มาถึงขีดสุดของความอดทนของเธอแล้ว เธอหน้าบึ้งตึงและเก็บข้าวของของเธอก่อนจะตามหลังเซี่ยเหอ กงลี่เคยอาศัยอยู่ในชนบทในบ้านที่มีห้องเล็กๆสองห้องและลานบ้านเล็กๆต่อมาเธอย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเพื่ออาศัยอยู่ในบ้านใหม่ของกงลู่ครอบครัวเซี่ยเป็นผู้ที่จ่ายค่าบ้านไม่อันกว้างขวางของกงลู่ซึ่งมีสี่ห้องและห้องนั่งเล่นสองห้อง แต่มันก็เทียบไม่ได้กับวิลล่าสามชั้นอันหรูหราของเซี่ยจุนอย่างแน่นอนตอนนี้พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านของเซี่ยฟางบ้านของเซี่ยฟางมีสามห้องนอนและห้องนั่งเล่นห้องที่เก็บไว้ให้เซี่ยเจ๋อนอนนั้นไม่เปิดให้บุคคลภายนอกเข้ายังมีห้องนอนเล็กๆอีกห้องหนึ่งให้กงลี่นอนขณะที่เซี่ยเหออยู่กับเซี่ยฟาง ทันทีที่พวกเขาเข้าไปกงลี่ก็มองไปรอบๆบ้านของเซี่ยฟางและมองสำรวจไปทั่วสำหรับครอบครัวธรรมดาบ้านหลังนี้ถือว่าดีที่สุดอยู่แล้วแต่ในสายตาของกงลี่มันเป็นแค่บ้านที่น่ารังเกียจ นี่มันบ้านห่วยอะไรแบบนี้เนี่ยมันโคตรเล็กกงลี่กล่าวอย่างเหยียดหยาม เธอมีที่นอนมันก็ดีแค่ไหนแล้วแต่เธอยังจะมาจู้จี้จุกจิกอะไรให้มากความถ้าเธอยังปากมากอยู่อีกแล้วก็ไปเลยออกไปหาที่นอนที่พอใจเองเลยเซี่ยเหอพูดอย่างไม่อดทน สิ่งที่กงลี่ทำในวันนี้ทำให้เธออับอายในตระกูลเซี่ยมากพอแล้วเธอไม่สามารถพูดคุยกับกงลี่ในลักษณะที่ดีได้อีกต่อไป กงลี่เข้าไปในห้องรับแขกเซี่ยเหอและเซี่ยฟางพูดคุยกันตลอดทั้งคืนและเซี่ยเหอเตือนเซี่ยฟางให้ล็อกประตูตู้และลิ้นชักที่บ้านไม่อย่างนั้นของจะขาดหายไปจริงๆเช้าวันรุ่งขึ้นเซี่ยเจ๋อตื่นแต่เช้าเพื่อจัดสวนให้เรียบร้อยเมื่อวานนี้เขาจัดเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในบ้านเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้จัดสวนผักในสวนหลังบ้าน เขายืมอิฐสองสามก้อนจากเพื่อนบ้านมาวางไว้รอบๆสวนผักเพื่อแบ่งเขตพื้นที่ต่างๆทำให้ดูเป็นระเบียบมากขึ้น จากนั้นเขาก็ไถดินเก่าและเก็บเศษหินที่แตกออกทั้งหมด เมื่อเซี่ยเจ๋อทำเสร็จแล้วเฉียวเหมยยังคงนอนอยู่บนเตียงโดยไม่มีท่าทีว่าอยากจะลุกขึ้น เซี่ยเจ๋อหยิบหางสุนัขจิ้งจอกขึ้นมาแล้วนั่งข้างเตียงเพื่อจักจี้จมูกของเฉียวเหมย เฉียวเหมยดูเหมือนรู้สึกไม่สบายจมูกขณะหลับเธอขมวดคิ้วและเอื้อมมือไปถูมันก่อนจะหันร่างไปทางอื่นเซี่ยเจ๋อยิ้มอย่างเงียบๆและเริ่มใช้ส่วนขนยาวของหางจิ้งจอกจักจี้จมูกของเฉียวเหมยอีกครั้ง ช่อง Mask Fiction ตอนที่สองร้อยแปดสิบสองปลูกผัก เฉียวเหมยยอดไม่ได้ที่จะจำเธอลืมตาด้วยความงุนงงและเห็นสิ่งที่มีขนสีเขียวอยู่ตรงหน้าเธอเธอคิดว่ามันเป็นแมลงจึงกรีดร้องด้วยความกลัว อาหนอนผีเสื้อเฉียวเหมยเอามือปิดหน้าแล้วพูดขณะที่เธอถอยออกไป เซี่ยเจ๋อโยนหางจิ้งจอกไปข้างๆและกอดเฉียวเหมยอย่างอ่อนโยนอย่ากลัวอย่ากลัวมันเป็นแค่หางสุนัขจิ้งจอกไม่ต้องกลัวนะ เมื่อเฉียวเหมยได้ยินว่าเซี่ยเจ๋อล้อเล่นเธอเธอก็กำหมัดแน่นแล้วตีเข้าที่หลังของเขา คุณทำให้ฉันกลัวแต่เช้าเฉียวเหมยพูดทั้งน้ำตา มันเป็นความผิดของผมผมผิดเองผมจะไม่ทำมันอีกเซี่ยเจ๋อหน้าเสียเมื่อเขาเห็นเฉียวเหมยร้องให้เขาเช็ดน้ำตาให้เธอแล้วห่มผ้าห่มให้เธอ เฉียวเหมยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอเธอไม่เคยร้องไห้เลยแต่นับตั้งแต่เธอท้องและเมื่อเซี่ยเจ๋ออยู่ข้างๆเธอเธอก็รู้สึกอยากร้องไห้ทุกครั้งที่เธอรู้สึกเสียใจ อาจเป็นเพราะอารมณ์ของเธอยังคงแปรปรวนหลังจากที่เธอตั้งครรภ์และเซี่ยเจ๋อก็ตามใจเธอตลอดและตามใจเธอมากเกินไป คราวหน้าอย่าทำแบบนี้อีกเฉียวเหมยพูดขณะที่เธอสะอื้น เซี่ยเจ๋อพยักหน้าและพยายามไถ่โทษให้ตัวเองโดยพูดว่าเช้านี้ผมตื่นแต่เช้าเพื่อจัดสวนผักที่คุณต้องการแต่ผมไม่รู้ว่าคุณต้องการปลูกอะไรผมจึงยังไม่ได้ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ สวนผักกำลังปลูกเหรอเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไร เฉียวเหมยเพิ่งตื่นและรู้สึกงุนงงเล็กน้อยทำไมจู่ๆเซี่ยเจ๋อถึงพูดถึงสวนผัก สวนผักอะไรมาจากไหนอะไรยังไงเฉียวเหมยถามด้วยความสงสัย หลังจากคุณท้องคุณลืมไปแล้วเหรอคุณเป็นคนที่บอกผมเมื่อวานนี้ว่าคุณคิดว่าสวนหลังบ้านดูค่อนข้างดีและอยากมีสวนผักที่นั่นเซี่ยเจ๋อกล่าว อาความทรงจำของเฉียวเหมยค่อยๆกลับมาและเธอก็นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เป็นยังไงบ้างรู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยังเซี่ยเจ๋อถาม ฉันตื่นแล้วมาดูกันว่าเราสามารถปลูกอะไรในสวนหลังบ้านได้บ้างเฉียวเหมยแต่งตัวแล้วเดินตามเซี่ยเจ๋อไปที่สวนหลังบ้าน ลานดูค่อนข้างใหญ่เกินพออย่างแน่นอนต่อการปลูกผักพวกเขาอาจมีไม้ผลหรืออะไรที่คล้ายกันก็ได้จะได้ไม่ต้องออกไปซื้อผลไม้อีก อย่างไรก็ตามเฉียวเหมยไม่ได้วางแผนที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้นานเกินไปเธอยังคงต้องการกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อพักอยู่ที่นั่นสักพักก่อนจะกลับเมืองหลวงพร้อมกับปู่ของเธอเมื่อเขาพร้อม ไปซื้อเมล็ดพันธุ์มันฝรั่งมันเทศและข้าวโพดมาปลูกกันเถิดเฉียวเหมยกล่าว มันง่ายที่จะปลูกสิ่งเหล่านี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือหว่านเมล็ดพืชและปล่อยให้มันเติบโตเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องการการดูแลมากนัก หลังจากที่พวกเขาซื้อเมล็ดพันธุ์และปลูกแล้วเฉียวเหมยก็อยากลองทำขนมหวานด้วยตัวเองในขณะนี้โจเซิงกลับมาเยี่ยมอีกครั้ง เมื่อเช้านี้ฉันเห็นคุณสองคนออกไปซื้อของคุณไปไหนมาเหรอโจเซิงเข้ามาและพูดด้วยรอยยิ้ม คุณปู่โจคุณอยู่ที่นี่ฉันคิดว่าสวนผักหลังบ้านว่างเปล่าเกินไป จึงอยากปลูกผักเฉียวเหมยกล่าว มันเป็นลานขนาดใหญ่มันจะเหนื่อยถ้าคุณปลูกพืชมากเกินไปโจเซิงกล่าว เพื่อนบ้านส่วนใหญ่ในบริเวณใกล้เคียงมีผังบ้านเหมือนกัน ดังนั้นพวกเขาจึงรู้ว่าบ้านเป็นอย่างไร จริงอย่างยิ่ง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงยังคิดว่าควรจะปลูกไม้ผลหรืออะไรสักอย่างจะดีกว่าเฉียวเหมยกล่าวอย่างจริงจัง เมื่อก่อนครอบครัวของคุณมีต้นบ๊วยต้นบ๊วยเหล่านั้นเติบโตสูงและใหญ่และดอกไม้ที่บานทุกฤดูหนาวก็สวยงามเป็นพิเศษเพื่อนบ้านในบริเวณใกล้เคียงต่างมาที่บ้านนี้เพื่อเอากิ่งบ๊วยไปปลูกในบ้านของตนเองโจเซิงกล่าว เมื่อมองดูสีหน้าเมื่อลอยของคุณปู่โจดูเหมือนว่าเขาจะคิดถึงคุณย่าของพวกเขาอีกครั้งเหมือนว่าเขาจะไม่ได้คิดถึงดอกบ๊วยแต่เป็นคนที่ปลูกมัน เอาละมาปลูกต้นบ๊วยกันดีกว่าในอนาคตข้างหน้าจะมีดอกไม้บานอีกครั้งในช่วงฤดูหนาวเซี่ยเจ๋อกล่าว ดีดีดีเมื่อฉันว่างฉันจะนำกิ่งสองสามกิ่งจากต้นบวยที่คุณปลูกไปจัดแจกันที่บ้าน โจเซิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณคุณปู่โจเฉียวเหมยกล่าวด้วยรอยยิ้มแสนหวาน โจเซิงรู้สึกมีความสุขมากที่ได้พบเฉียวเหมยใครจะไม่ชอบผู้หญิงที่ฉลาดและมีความสามารถเช่นนี้ได้อย่างไร นี่คงเป็นพรที่เซี่ยเจ๋อสะสมมาจากชาติก่อน ช่อง Mass Fiction ตอนที่สองร้อยแปดสิบสามของเก่าและสมบัติมีค่า ฉันได้ยินมาว่าคุณได้แลกเปลี่ยนบ้านส่วนที่สองของสวนหลังบ้านของคุณกับตระกูลกงแล้ว โจเซิงถาม เซี่ยเจ๋อพยักหน้าและกล่าวว่าเฉียวเหมยเป็นคนทำมัน เด็กสาวคนนี้มีความสามารถค่อนข้างมาก เธอสามารถเอาบ้านทั้งหมดกลับมาได้จริงๆนี่เป็นความปรารถนาของคุณย่ามาโดยตลอดและตอนนี้มันก็เป็นจริงแล้ว โจเซิงกล่าวอย่างมีอารมณ์ มันเป็นความจริงถ้าไม่ใช่เพราะเฉียวเหมยผมไม่รู้ว่าเมื่อไรเราจะได้ส่วนนั้นของบ้านกลับมา เซี่ยเจ๋อพูดด้วยรอยยิ้มขณะมองดูเฉียวเหมยที่กำลังยุ่งอยู่ในครัว เจ้าหนูคุณโชคดีมากคุณต้องปฏิบัติต่อผู้หญิงคนนี้ให้ดีและไม่ทำอะไรให้เธอผิดหวังคุณต้องให้เกียรติเธอ โจเซิงพูดอย่างเคร่งขรึม ครับผมรู้คุณปู่โจผมจะปฏิบัติต่อเฉียวเหมยอย่างดีอย่างแน่นอน เซี่ยเจ๋อกล่าว ตอนนี้เองเฉียวเหมยได้นำเค้กน้ำตาลต่ำหนึ่งจานมาให้โจเซิง คุณปู่โจลองสิ่งนี้สิฉันกังวลว่าการกินน้ำตาลมากเกินไปในวัยนี้จะไม่ดีต่อสุขภาพของคุณไม่มีน้ำตาลในนี้ลองดูว่ามันรสชาติดีหรือไม่ เฉียวเหมยกล่าว เฉียวเหมยมองไปที่โจเซิงอย่างคาดหวังนี่เป็นครั้งแรกที่เธอทำเค้กน้ำตาลต่ำโจเซิงหยิบชิ้นหนึ่งมาชิมมันไม่หวานจริงๆแต่มีกลิ่นหอมเหมือนน้ำนม โจเซิงพยักหน้าและพูดว่ามันอร่อยจริงๆและไม่หวานด้วยมันฟูและนุ่มมากเหมยเหมยคุณมีความสามารถจริงๆหลังจากพูดอย่างนั้นโจเซิงกำลังจะหยิบชิ้นที่สองขึ้นมาเขาถึงได้รู้ว่าเค้กในจานหายไปครึ่งหนึ่งแล้วเซี่ยเจ๋อกำลังกินเค้กหมดอย่างเงียบๆฉันก็คิดว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่คุณยังแย่งอาหารจากคนแก่อย่างฉันโจเซิงมองไปที่เซี่ยเจ๋อและพูดด้วยความโกรธ เซี่ยเจ๋อตกตะลึงกับการระเบิดเขาแค่รู้สึกว่าเค้กอร่อยมากและไม่สามารถต้านทานสิ่งล่อใจได้เขาไม่รู้ว่าเขาได้ทำลายพวกมันไปมากมายขนาดนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องกังวลค่ะคุณปู่โจฉันจะทำเพิ่มให้คุณเพื่อที่คุณจะได้เก็บไว้ที่บ้านเมื่อใดก็ตามที่คุณหิวหลังจากออกไปข้างนอกมาคุณจะมีของกินเฉียวเหมยกล่าว ดีดีดีขอบคุณสำหรับการทำงานหนักเหมยเหมยโจเซิงกล่าว ไม่ได้หนักอะไรเลยค่ะเฉียวเหมยพูดด้วยรอยยิ้ม ยังไงก็ตามคุณต้องสังเกตความเคลื่อนไหวของตระกูลกงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าโจเซิงกระซิบ ความเคลื่อนไหวของตระกูลกง เฉียวเหมยมองไปที่โจเซิงด้วยความสับสนจากนั้นจึงหันไปมองเซี่ยเจ๋อแต่เซี่ยเจ๋อก็สับสนไม่แพ้กัน ในอดีตพ่อของคุณย่าของคุณเป็นนักพนันที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวงแม้ว่าบรรพบุรุษของคุณย่าของคุณจะรวยมาก แต่พ่อของคุณย่าของคุณก็เป็นลูกชายที่สุรุ่ยสุร่ายมากโจเซิงกล่าว เซี่ยเจ๋อไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ย่าของเขาไม่เคยพูดถึงอะไรเกี่ยวกับอดีตเลยแม้ว่าเธอจะพูดถึงอะไรบางอย่างแต่เธอก็ไม่เคยอธิบายอย่างละเอียดและจะพูดถึงเรื่องอื่นต่อไป ท้ายที่สุดแล้วการเกิดในตระกูลขุนนางไม่ใช่สิ่งที่รุ่งโรจน์ในเวลานั้นย้อนกลับไปในสมัยนั้นปู่ย่าของเขาทำได้เพียงแค่ปกปิดภูมิหลังนี้เท่านั้นเนื่องจากพวกเขาช่วยเหลือประเทศชาติมานับไม่ถ้วน ปู่ของคุณย่าของคุณเป็นคนที่มีความสามารถมากเขาเป็นพ่อค้าและมีเงินเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามเมื่อเป็นเรื่องของพ่อของคุณย่าเขาไม่มีความสามารถขนาดนั้นเขาชอบออกไปซื้อของโบราณและถูกโกงในบางครั้งโจเซิงกล่าว เซี่ยเจ๋อไม่สนใจเรื่องเงินมากนักในขณะที่เขามองว่าเงินเป็นเพียงสมบัติทางโลกอย่างไรก็ตามเมื่อเฉียวเหมยได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของเธอก็สว่างขึ้น สาวน้อยคุณคิดอะไรออกหรือโจเซิงยิ้มให้เฉียวเหมย คุณบอกว่าพ่อของคุณย่าเป็นลูกสุรุ่ยสุร่ายแล้วของเก่าหายไปไหนหมดในเมื่อเขามีทั้งของจริงและของปลอมจึงต้องมีของจริงอยู่แถวนี้ถูกไหมเฉียวเหมยแสดงความคิดของเธอ ฮ่าฮ่าฮ่าคุณฉลาดจริงๆโจเซิงหัวเราะอย่างเต็มที่ ไหวพริบอันเฉียบแหลมของเฉียวเหมยทำให้เขานึกถึงวูมินย่าของเซี่ยเจ๋อนอกจากนี้เธอยังสวยและมีความสามารถอีกด้วยเมื่อเทียบกับย่าของเซี่ยเจ๋อเธอไม่ได้ด้อยกว่าในทุกด้าน คุณพูดถูกเขามีของเก่าจริงๆหลังจากที่เขาเสียชีวิตเขาก็แบ่งสิ่งเหล่านี้ออกเป็นสองชุดชุดหนึ่งให้กับคุณปู่ของคุณและอีกชุดให้กับคุณย่าของคุณแต่วันหนึ่งเมื่อฉันไปเยี่ยมคุณย่าฉันก็พบว่าทุกอย่างหายไปแล้วโจเซิงกล่าว ไม่ใช่แค่เครื่องประดับตกแต่งที่หายไปแม้แต่เฟอร์นิเจอร์ก็หายไปด้วย เมื่อเขาถามย่าของเซี่ยเจ๋อว่าเกิดอะไรขึ้น เธอเพียงแต่บอกว่าลูกๆของเธอป่วยและเธอได้แลกเปลี่ยนสิ่งของทั้งหมดเป็นเงินเพื่อที่เธอจะได้พาลูกไปรับการรักษาพยาบาล แอดรู้นะว่าฟังถึงตรงนี้แล้วแอดขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ช่อง Mass Fiction ตอนที่สองร้อยแปดสิบสี่ไม่รู้อะไรเลย อย่างไรก็ตามเซี่ยเหมาอยู่ที่บ้านในเวลานั้นและเขาไม่ได้ป่วยเขาแค่ถูกสั่งให้ไม่ออกจากบ้าน ในเวลานั้นในเมืองหลวงวุ่นวายมากมันจึงเป็นไปได้ว่าเธอไม่ได้บอกความจริงกับโจเซิงเขาคิดว่าถ้าของเหล่านั้นไม่ได้ถูกขายออกไปจริงๆนั่นหมายความว่าพวกมันทั้งหมดถูกซ่อนไว้หมดแล้ว เมื่อคุณมีสิทธิ์ในบ้านแล้วคุณสามารถตรวจสอบได้ว่ามีสิ่งใดซ่อนอยู่ในบ้านทั้งหลังหรือไม่หากไม่มีก็หมายความว่าเธอขายสินค้าเหล่านั้นจริงๆในตอนนั้นโจเซิงถอนหายใจและพูด ของเก่าสมบัติ เฉียวเหมยไม่สนใจสิ่งที่โจเซิงพูดหลังจากนั้นเธอรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นต้องซ่อนอยู่ใต้บ้านหลังนี้ คุณทั้งคู่ก็ต้องระวังเช่นกันอย่าให้คนอื่นรู้ว่าคุณรู้เรื่องทั้งหมดนี้โจเซิงเตือนพวกเขาอย่างระมัดระวัง เขาไม่รู้ว่ามันดีไหมที่เขาทำเช่นนี้แม้ว่าตอนนี้จะไม่เข้มงวดเหมือนในอดีตแต่ก็ยังถือว่าเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงมากหากมีคนค้นพบและรายงานเรื่องนี้ หากเป็นเช่นนั้นจะไม่ใช่แค่อาชีพของเซี่ยเจ๋อที่เป็นเดิมพันเท่านั้นครอบครัวของเขาทั้งหมดอาจต้องเข้าคุกด้วยซ้ำเฮ้อบางทีฉันไม่ควรบอกคุณโจเซิงเริ่มเสียใจกับสิ่งที่เขาทำอะไรฉันไม่ได้ยินอะไรเลยคุณปู่โจไม่ได้บอกเราว่าเค้กนี้อร่อยเหรอฉันไม่รู้อะไรเลยเฉียวเหมยพูดพร้อมกับกระพริบตาโตที่สดใสของเธอ เซี่ยเจ๋อมองไปที่เฉียวเหมยและยิ้มเขาหันไปหาโจเซิงแล้วพูดว่าถูกต้องเราไม่ได้ยินอะไรเลยถ้าสิ่งเหล่านั้นมีก็ให้คงอยู่ตรงนั้นถ้าไม่มีอะไรก็โล่งใจสำหรับเรา โจเซิงมองไปที่เซี่ยเจ๋อแล้วมองไปที่เฉียวเหมยเขาคิดว่าเด็กสองคนนี้เป็นเด็กดีจริงๆและนั่นทำให้เขาสบายใจ ตอนนี้โจเซิงเข้าใจแล้วว่าทำไมหวูมินถึงไม่ยกบ้านหลังนี้ให้ใครในตอนนั้นแม้ว่าคนอื่นจะบอกว่าเธอมีอคติก็ตามเธอไม่ได้มอบให้กับลูกชายของเธอเองด้วยซ้ำแต่เลือกที่จะมอบให้กับหลานชายสุดรักของเธอแทน เซี่ยเจ๋อเป็นคนประเภทที่สามารถสละขุมทรัพย์มหาศาลได้จนถึงตอนนี้เขายังคงไม่สะทกสะท้านกับสิ่งล่อใจครั้งใหญ่เช่นนี้ไม่มีคนอื่นในตระกูลเซี่ยที่จะเหมือนเขา คุณเป็นเด็กดีฉันรู้สึกโล่งใจที่เห็นคุณเป็นแบบนี้แม้ว่าฉันจะตายอย่างน้อยฉันก็ไม่ทำให้คุณย่าของคุณผิดหวังโจเซิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ถุยถุยถุยคุณกำลังพูดอะไรคุณปู่โจคุณยังต้องพาลูกของเราออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะเฉียวเหมยรีบถมน้ำลายลงบนพื้นสามครั้ง คนเฒ่ามักพูดว่าถ้าใครพูดอะไรไม่ดีต้องถมน้ำลายลงพื้นสามครั้งแล้วแกล้งทำเป็นว่าไม่ได้พูด โจเซิงหยิบกล่องผ้าออกจากกระเป๋าของเขา สิ่งนี้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของฉันเป็นหนึ่งในนาฬิกาพกที่พวกเขาได้รับเป็นเครื่องบรรณาการมีทั้งหมดสามอันและฉันก็ได้รับตกทอดอันนี้มาโจเซิงกล่าว นาฬิกาสีทองส่องประกายเจิดจ้าในกล่องผ้าแม้ว่ามันจะไม่มีความแวววาวเหมือนของใหม่แล้วแต่มันก็ดีมีอายุจริงๆเห็นได้ชัดว่าใครคือบรรพบุรุษของของชิ้นนี้เขาต้องมาจากครอบครัวที่มีชื่อเสียงมากด้วยอย่างไรก็ตามเฉียวเหมยรู้สึกว่าของขวัญชิ้นนี้มีค่าเกินกว่าที่เธอจะยอมรับได้ คุณปู่โจของชิ้นนี้มีค่าเกินไปจริงๆคุณควรเอามันกลับไปเฉียวเหมยพูดกับโจเซิงขณะที่เธอปิดกล่องผ้า โจเซิงยิ้มและส่ายหัวเขาพูดด้วยอารมณ์ว่าฉันแก่มากแล้วและไม่มีลูกฉันชอบเสี่ยวเจ๋อและปฏิบัติต่อเขาเหมือนหลานชายของฉัน ดังนั้นคุณเป็นเหมือนหลานสะใภ้ของฉันถือว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นสัญลักษณ์จากฉันคุณแค่ต้องดูแลมันให้ดี เฉียวเหมยเหลือบมองเซี่ยเจ๋อขณะที่เธอไม่สามารถตัดสินใจได้เซี่ยเจ๋อยิ้มและพยักหน้าในเมื่อมันเป็นสัญลักษณ์จากคุณปู่โจรับรับมันไว้เถอะ เฉียวเหมยหยิบกล่องผ้าด้วยมือทั้งสองแล้วพูดว่าขอบคุณค่ะคุณปู่โจฉันจะดูแลมันอย่างดีอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลาฉันจะส่งกล่องนี้ให้ลูกของฉัน ดีๆนั่นเป็นเรื่องดีที่ได้รู้เมื่อได้ยินว่าเฉียวเหมยชื่นชอบนาฬิกาพกเรือนนี้มากโจเซิงก็รู้สึกมีความสุขและพึงพอใจมาก โจเซิงค่อยๆลุกขึ้นยืนและเดินออกจากประตูไป โดยนำเค้กที่เหลือและกรงนกของเขาไปด้วย คุณปู่โจคืนนี้อย่าลืมมาทานอาหารเย็นนะเฉียวเหมยกล่าว ได้สิโจเซิงจากไปหลังจากพูดอย่างนั้น เฉียวเหมยมองนาฬิกาพกในมือของเธอแล้วรู้สึกมีความสุขมาก เธอคิดว่าคุณปู่โจเป็นคนดีมาก หลังจากเอากล่องผ้าไปเก็บแล้วเฉียวเหมยก็มองดูเซี่ยเจ๋ออย่างกระตือรือร้นและเขาก็อดยิ้มไม่ได้กับรูปลักษณ์ของเธอ ทำไมคุณกำลังคิดถึงสมบัติที่ปู่โจพูดถึงเหรอเซี่ยเจ๋อกล่าว ช่อง Mask Fiction ตอนที่สองร้อยแปดสิบห้าการประเมินค่าคนอื่น เฉียวเหมยรู้ว่าเซี่ยเจ๋อเข้าใจสิ่งที่เธอต้องการแล้ว แค่แซงทำเป็นว่าเราไม่รู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นหากเราพบพวกมันตอนนี้มันจะดึงดูดความสนใจที่ไม่พึงประสงค์เท่านั้นนอกจากนี้ตระกูลโฉอาจจะจับตาดูพวกมันอยู่ด้วยเซี่ยเจ๋อกล่าวหลังจากครุ่นคิดอยู่บ้าง เฉียวเหมยรู้สึกกระสับกระส่ายเมื่อได้ยินเช่นนั้นแต่หลังจากนั้นไม่นานเธอก็คิดว่าสิ่งที่เซี่ยเจ๋อพูดนั้นสมเหตุสมผลท้ายที่สุดแล้วมีเพียงกำแพงกั้นระหว่างพวกเขากับตระกูลโฉคงไม่ใช่เรื่องดีสำหรับตระกูลโฉที่จะได้ยินเสียงพวกเขากระแทกพื้นและขุดดินไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากพบสิ่งของมีค่าในสวน เอาละอย่าเพิ่งเศร้าไปมาเถอะไปส่งขนมแต่งงานให้เพื่อนบ้านกันเถอะเซี่ยเจ๋อพูดพร้อมกับจับมือของเฉียวเหมย เฉียวเหมยพยักหน้าแล้วเดินกลับไปที่ห้องเพื่อเปลี่ยนชุดคลุมท้องสีน้ำเงินเข้มเมื่อวานพวกเขากลับไปคุยกับตระกูลเซี่ยเนื่องจากพวกเขาเคยจัดงานเลี้ยงที่บ้านเกิดของเฉียวเหมยมาแล้วพวกเขาจึงไม่ได้วางแผนที่จะจัดงานเลี้ยงที่นี่อีก ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของสถานการณ์พิเศษพวกเขาจึงไม่กล้าทำเรื่องใหญ่ในโอกาสนี้เฉียวเหมยถึงกับต้องคิดใหม่อีกครั้งแม้ว่าเธออยากจะใส่สีแดงจริงๆก็ตามแม้ว่าผู้หญิงทุกคนอยากจะมีงานแต่งงานที่สวยงามแต่เฉียวเหมยก็พบว่าตัวเองชอบทัศนคติที่รอบคอบของตระกูลเซี่ย ท้ายที่สุดแล้วในช่วงเวลาแห่งความปั่นป่วนเช่นนี้เป็นเรื่องยากมากที่ครอบครัวจะสามารถก้าวหน้าได้อย่างมั่นคงภายในสิบปีที่ผ่านมา หลังจากแต่งตัวเรียบร้อยเซี่ยเจ๋อและเฉียวเหมยก็ไปเคาะประตูบ้านเพื่อนบ้านทีละคนเพื่อมอบขนมแต่งงานถั่วลิสงและเมล็ดแตงโมด้วยวิธีง่ายๆพวกเขาทำเช่นนี้เพื่อแจ้งให้เพื่อนบ้านทราบว่าพวกเขาแต่งงานแล้ว ตระกูลเซี่ยมีความสามัคคีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่มันแตกต่างกับตระกูลโฉ หลังจากที่ตระกูลโฉได้รับโสมแล้วสิ่งแรกที่พวกเขาทำคือไม่เริ่มย้ายออกไปพวกเขากลับหยิบโสมทันทีและไปเยี่ยมแพทย์จีนเฒ่าผู้มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งในเมืองหลวงพวกเขาต้องการตรวจสอบว่าโสมนี้ดีเท่ากับที่คนอื่นพูดหรือไม่ แพทย์จีนเฒ่าตรวจดูโสมแล้วพูดด้วยความประหลาดใจว่าคุณเอาโสมป่านี้มาได้อย่างไรโสมนี้วิเศษมาก โฉต้ายังคงนิ่งเงียบโดยไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนยิ่งมีคนรู้เรื่องนี้มากเท่าไรสถานการณ์ก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น โสมนี้ไม่มีปัญหาจริงๆหรือลูกสะใภ้คนโตของตระกูลโฉพยายามเปลี่ยนหัวข้อ โสมนี้ไม่มีปัญหาแค่บอกราคามาฉันอยากได้มันแพทย์จีนเฒ่าพูดขณะมองดูคู่รักจากตระกูลโฉ เราขายไม่ได้สิ่งนี้ยังมีประโยชน์สำหรับเรา โฉต้ากล่าว เขารู้ว่าผู้สนับสนุนของแพทย์จีนเฒ่าคือตระกูลเหอถ้าหมอเอาโสมนี้ไปเขาจะมอบให้กับครอบครัวเหอเป็นของขวัญอย่างแน่นอนความตั้งใจที่แท้จริงของตระกูลโฉคือมอบมันให้กับตระกูลเหอด้วยตัวเอง เราอยากจะมอบโสมนี้ให้กับนายท่านคนที่สามของตระกูลเหอเหอหนิงมันจะสะดวกใจสำหรับคุณไหมที่จะให้คำแนะนำเราลูกสะใภ้คนโตของตระกูลโฉกล่าว เมื่อหมอจีนเฒ่าได้ยินดังนั้นเขาก็เข้าใจทันทีว่าพวกเขาต้องการอะไรแพทย์จีนเฒ่าคนนี้เป็นแพทย์ส่วนตัวของเหอหนิงและช่วยดูแลสุขภาพของเขา มีลูกชายสามคนในครอบครัวเหอลูกชายคนโตคือเหอกัวลูกสาวของเขาคือเหอเหมยบุตรคนที่สองเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บตั้งแต่ยังเยาว์วัยลูกชายคนที่สามของตระกูลเหอคือเหอหนิงซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดในธุรกิจของครอบครัวอย่างไรก็ตามดังสุภาษิตโบราณว่าไว้ผู้ยิ่งใหญ่มีความยากลำบากอย่างมากในการต่อกรแม้ว่าเหอหนิงจะยังหนุ่มแต่เขาป่วยหนักมาเป็นเวลานานแล้ว มันเป็นเรื่องยากสำหรับครอบครัวเหอที่จะมีลูกเพิ่มดังนั้นเหอเหมยจึงเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลเหอ ตกลงมากับฉันเถอะแพทย์จีนเฒ่ากล่าว แพทย์จีนเฒ่าพาคู่สามีภรรยาจากตระกูลโฉไปหานายท่านคนที่สามบ้านของเหอหนิงเป็นวิลล่าที่มีสวนขนาดกลางตั้งอยู่ในเขตชานเมือง พวกเขาขับรถจากเมืองไปยังชานเมืองและเมื่อไปถึงก็มืดแล้วพื้นที่นี้อยู่ไกลจนไม่มีรถโดยสารสาธารณะให้บริการด้วยซ้ำและบริเวณโดยรอบก็เต็มไปด้วยธุรกิจค้าดอกไม้พืชผักและผลไม้มาโดยตลอดเป็นพื้นที่กว้างใหญ่มีคนน้อยมากและล้อมรอบด้วยพื้นที่เกษตรกรรมจึงเงียบสงบและคุณภาพอากาศก็ดีมาก นี่เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่กำลังพักฟื้นจากการเจ็บป่วย แพทย์เฒ่าชาวจีนพาคู่สามีภรรยาจากตระกูลโฉไปที่บ้านของเหอหนิงทันทีที่เขาเปิดประตูพวกเขาก็ได้กลิ่นหอมของยาจีนผสมกับกลิ่นอาหารที่เป็นยา ทันทีที่โฉต้าเข้ามา เขาเห็นเหอหนิงนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารและมองดูยารักษาโรคสี่จานโดยไม่แม้แต่จะยกตะเกียบ คุณเหออาหารสมุนไพรนี้ดีต่อร่างกายของคุณคุณควรกินมัน แพทย์จีนเฒ่ากล่าว ยาปรุงที่คุณสั่งมีรสขมเกินไปฉันจะกินมันได้อย่างไรเหอหนิงบ่น คุณคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่ายาดีมีรสขมแพทย์จีนเฒ่าพยายามทำให้จิตใจสงบลง เหอหนิงไม่ได้พูดอะไรเขารู้ว่าหมอจีนเฒ่าคนนี้มีฝีมือมากจริงๆเนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนทางช่องสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ แล้วในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกินสามร้อยไลค์และก็คอมเมนต์ให้เกินสามสิบคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ